สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สมุนไพรวาไรตี้ค่ะ
สมุนไพรวาไรตี้ค่ะ วันนี้ของพวกเราสองคนนะคะก็จะมาแนะนำต้นไม้ชนิดหนึ่งที่อยู่ในคณะศึกษาศาสตร์ของเรามาชมกันเลยค่ะ
นี่นะคะก็คือต้นไม้นะคะ ที่เราจะมาแนะนำวันนี้นั่นก็คือต้นมะกรูดนั่นเองค่ะ
ส้มโอรู้ไหมคะว่าต้นมะกรูดนี่เป็นพืชเดียวกันกับอะไรคะรู้ไหมคะ ต้นอะไรต้น
น่าจะเป็นตระกูลส้มอะไรพวกนี้ไหมคะ เพราะเห็นผลมันน่าจะคล้ายๆกันนะคะ
ใช่ค่ะใช่ เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับส้มนะคะซึ่งมีต้นกำเนิดเนี่ยมาจากที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็มีพวกมาเลเซียลาวอินโดนีเซียแล้วก็ประเทศไทยค่ะ
โหยโอเคค่ะ
ค่ะแล้วรู้ไหม ดิฉันไม่รู้เลยค่ะว่าเขาใช้ประโยชน์ยังไงบ้างเนี่ยคุณรู้ไหมคะ
แต่ดิฉันเคยได้ยินมานะคะว่านอกจากจะเอาไปทำอาหารแล้วเนี่ยก็ยังช่วยเรื่องสุขภาพนำไปสระผมก็ได้และที่สำคัญก็คือปลูกไว้เป็นสิริมงคลก็ได้คณะเราเนี่ยก็เลยนำต้นนี้มาปลูกแน่ๆเลยค่ะ
เป็นต้นไม้ที่ดีมากนะคะวันนี้พวกเราก็
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
เสนอ ค่ะบ๊ายบายนะคะ
สวัสดี
แวะมาชมต้นมะกรูดกับเราได้นะคะที่คณะศึกษาศาสตร์ค่ะ